เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นตัวของน้อง Keera ของเรานะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี แรกนะครับที่ขึ้นคอนในช่วงต้นซีนะ ก็ไม่ถือว่ากับต้นซีนะมันนานแล้วนะครับ แต่ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมแบบกดโซโล่มานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเล่น Keera กันนะเกมนี้ เหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะเจอเป็นนาคอสด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามบอกยอมเฉยเลย ยอมอะไรเพื่อนยังไม่ได้เล่นเลย เกมนี้ดอเรียหลุดนะครับ มาคู่เลยนะ ดอเรียแล้วก็อ่าลูอี้นะครับสองตัว โคตรโกง ตรงนี้เราฟาร์มไปก่อนนะครับ ไวโอมาจากไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวฟาร์มไปจบล่างนะครับ เลนล่างก็จะเป็นอ่าทางด้านเยน่านะครับ เยน่าก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบรับ burst ได้ดีนะ เพราะว่าตัวเราเป็นตัว burst อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ตรงกลางนัวกันจัดนะครับ มีการ first blood หรือเปล่า
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุด
ยังไง ยังนัวกันอยู่นะ เอาเรื่องครับ ฮึบ โอเค ได้มาหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเข้า buff แดงต่อเลยครับ อย่างนี้ นาคอสตายนะ เข้าเวทก่อนครับ triple kill เลยเหรอ โอ้โห ไวโอเลตเอาเรื่องจัดนะครับ
คิดถึงกลิ่นอาย
โอเค ตรงนี้เราได้ buff แดงมานะ แล้วนี่ไง อยากจะเช็คให้มากนะครับ เกมนี้น่าจะไหวชิวนะครับ ต้นเกมทำได้อย่างนี้ก็คือแบบเล่นง่ายนะ ในช่วงกลางเกม late game นะ แต่ว่าเป็นนาคอสอะดิ late game เวลสี่แล้วเล่นได้นะครับตรงนี้ ยีน่าเหมือนจะรู้หรือเปล่าเนี่ย โอเค เขาน่าจะรู้นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปอ่าเก็บ dark ดีกว่านะ เพราะว่า timing เราจบล่างนะครับ ถ้าเราแบบฝืนขึ้นไปข้างบนเนี่ย อาจจะเผลอๆอาจจะไม่ได้มังกรนะครับ เราจะเสีย timing ไปโดยเปล่านะครับ อันนี้ก็ค่อยเล่นไปนะ แล้ว buff ฟ้าเกิดด้วยนาคอส อยู่มังกรใช่ไหม เสร็จดีครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ fight ต่อได้นะ
ไปหานะ
มาแล้วเพื่อน ไม่มี skill สองอะดิ ไม่มี combo นะครับ
อันไหนตัวจริงกัน
มาดิ ฮึบ ได้เจ็บนะ ตรงนี้ เจ็บหนักนะครับ ไม่มี skill โอ้โห แล้วเดินมาอย่างนี้ ฮึบ เรียบร้อยครับ เฮ้ย โอเค ไม่ โอเค ยังรอดอยู่นะครับ ตรงนี้ ถือว่าสวยอยู่นะ ได้ทางด้านเตียวเซียนมานะครับ แล้วเพื่อนเราเหมือนจะ อ่า ได้ชุบทางด้านตีมี่มาด้วยนะครับ ตรงนี้ เล่นได้นะเพื่อน มานี่ ฮึบ ขอตีหน่อย เรียบร้อยครับ ไม่ทันได้ชุบนะ บัฟฟ้าต่อดีครับ อย่างนี้ เวทยับยับ ฮึบ โอ้โห ไม่ได้หรอ นาคอสผนิตแม่นอยู่นะ ยังไงเพื่อน ต้องสุดแล้วป่ะ โอเค ฮึบ มาดิ ทีนึง เฮ้ย โอเค นึกว่าจะไม่ตุยนะครับ คือแบบตอนนี้คือเล่นสุดมากนะ สำหรับตัวเรานะครับ พอดีมีแข็งพอดีนะ เมื่อกี้ ตรงนี้เราก็ฟาร์มหาเลือดไปก่อนนะครับ มีนาคอสกับเยน่าอยู่ข้างล่างนะ ตรงกลางก็มีการ fight กันนะครับ เดี๋ยวเราดูชงดูเชิงก่อนนะ แล้วเพื่อนเรียกตรงนี้มาแล้วจู้ เรียบร้อย มันจะมีเกิดนะ ฮึบ สักตัวเพื่อน โอเค ตีมี่ถึงกับต้องวิ่งนะครับ แล้วมีเยน่าตรงนี้นะครับ ฮึบ มาดิ เรียบร้อยครับ ได้มาสองคิวนะครับตรงนี้ เอาเรื่องนะ ไหลต่อที่ Object ครับ
อันไหน
นาคอสอยู่ล่างอย่างนี้ก็น่าจะไหวชิวครับ มา โอเค เล่นได้ไหมเพื่อน ฮึบ โอ้โห โคตรแรงเลย ต้องออกแล้วครับอย่างนี้ ไปแล้วจู้ เพื่อนรับด้วย
ไม่ต้อง
โอเค ฟาร์มต่อครับ ไม่กลัว ไม่เกรงกลัว ยังฟาร์มอยู่ เดี๋ยวเรารอ รอ wave บนนะครับ ตรงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ มา
เจ้าซ่าหน่อยนะ
ฮึบ โอเค flicker นะ เหมือนจะ flick นะครับ เล่นต่อได้นะเพื่อน กดดันเอาป้อมนะครับตรงนี้
เกิดอะไรขึ้นอย่า
น่าจะได้ป้อมชัวร์ๆนะ
ยุ่งระหว่างข้ากับเซเลน่า
เดี๋ยวเราวิ่งมาช่วยเลนกลางก่อนครับ
Destroyed a tower.
วิ่งนาคอสแล้วเอาสุดเกิน เรียบร้อยครับ ตายคาป้อม มีอันติก็วิ่งไล่ฆ่าเลยครับอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองมาดักดูนะ ผมว่าน่าจะมานะ โฟกัสอีลินนะครับ มาดิ ฮึบ เรียบร้อยครับ ชุบไม่ทันนะ คือน่าจะระยะไม่ถึงนะเมื่อกี้ ตรงนี้ก็สบายเลย อีลินน่าจะร้อนอยู่อะ ยังดักอยู่นะครับตรงนี้ มีใครแหลมหรือเปล่า เดี๋ยวรอ ulti นะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ถึง ยังไงเพื่อน นาคอส เรียบร้อยเลยนาคอส เข้ามายังไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ เหมือนจะโดน skill ขัดนะเมื่อกี้ ป้อมล่างยังไม่แตกเหรอ
I
โอเค ตรงนี้เราทำเลนล่างไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเล่นตรงกลางไปก่อนนะ รูปเกมตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากนะครับ score kill เราเนี่ย อ่า ฆ่ามาแล้วเจ็ดตัวนะ assist ห้านะครับ
เซฟีรา
ถือว่ามีส่วนร่วมเยอะนะครับ ในเกมนี้นะ แล้วลิกเตอร์เหมือนจะ solo queue ทางด้านเยน่านะครับ ตึงจัดนะครับเกมนี้
นะ ข้าหา
โดน combo อ่า ดอเรียลูอี้นะ เฮ้ย โอเค
อันไหน
ไม่มี punish อะดิ
กันนะ
เมื่อกี้ถ้าเหยียบโดนเมื่อกี้ผมว่านาคอสน่าจะล่วงได้นะ แล้วข้างล่างแบบแหลมจัดนะครับตรงนี้ มาปิดแล้วเพื่อน แข็งใจไว้ มาแล้ว ฮึบ โอเค ได้สองตัว หวานเจี๊ยบ มาถูกจังหวะพอดีนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้คือเราข้ามมาแล้วเก้าตัวนะ แทบจะไม่ตายเลยนะครับเกมนี้ ยังไม่ตายเลยนะ ก็ไหลต่อที่ Object ครับ แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย เสียเวลามากเลยเนี่ย วิ โอเค ก็เดี๋ยวเรา กลับไปเอา buff ฟ้าก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้คือแบบ พร้อมเล่นมากนะ แต่ว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะ save กันนะครับ เล่นได้นะเพื่อน โอเค ไม่ต้องกด ulti ครับอย่างนี้ ไหลต่อดิ ฮึบ มาดิ เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ulti อีกรอบครับ นี่ไง ความโกงของดอเรีย ulti สองรอบ อุ้ยจะตายหมดเลย เรียบร้อย โอเค ฝั่งตรงข้ามตายสามตัว เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า ฮึบ อื้อหือ ไม่เอาละ ถอยดีกว่า คือช็อตเมื่อกี้คือแบบ ดอเรีย ulti สวยมากนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็น ulti หรือว่าเป็น passive นะครับ คือเราสามารถกด ulti ใช้ได้สองครั้งนะ ถือว่าโคตรดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำให้แบนนะ ใน rank นะครับ ยิ่งถ้าเจอคนเล่นช่ำๆเนี่ย มากับตัวที่แบบโกงๆหน่อยนะ บอกเลยว่า วีแล้วนาคอสดูเดี่ยวโรนโด เรียบร้อยครับ คือตอนนี้เนี่ย อ่า ตัวบางๆเนี่ยเราสามารถที่จะ burst ได้ชุดเดียวเลยนะ ไม่จำเป็นว่าเป็นตัวไหนนะครับ คือตอนนี้คือได้หมดนะ คือถ้าเราแบบเป็นวอลขาดในช่วงนี้นะ แล้วมากับดอเรียนะครับ บอกเลยว่าโคตรโกงนะ แต่ว่าเกมนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะแบนทางด้านวอลขาดไปนะครับ โอเค ตรงนี้เราหาจังหวะเล่นอยู่นะ แล้วยีน่าเหมือนจะเข้ามาเล่นนะครับตรงนี้ ดึง ulti มาก่อนนะ มี ulti สองรอบ ปึ๊บ ผมไม่น่ารีบกด ulti เลยวะ มาดิ มาดิครับ ปึ๊บ โอเค ยังไง ยังออกมาได้นะครับตรงนี้ คือเมื่อกี้ผมแบบน่าจะเลี้ยง ulti ไว้นะ ไม่น่ารีบแบบกด ulti อีกรอบเลยนะ ปึ๊บ โอ้โห สไลด์ทันพอดี เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าสไลด์ไม่ทันนะ บอกเลยว่าเรียบร้อยครับ ตรงนี้คือเราฆ่ามาแล้ว สิบสอง ตัวนะครับ ยังไม่ตุยนะ ยังฆ่าอยู่ฆ่าต่อนะ อุ้ยแล้ว อันนี้ไม่ใช่ละ ต้องออกแล้วนะ แล้วเยน่ามาด้วยนะครับตรงนี้ โอ้โห มีอันตินะ เดี๋ยวดูจังหวะอยู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเลือกที่จะเปิด Dark Slayer ดีกว่านะครับ เพราะว่าทีมเราเนี่ยตายไปแล้วสองตัวนะ เพราะว่าเขาอยู่ข้างบนนะครับ มีใครจะมาช่วยหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องแอบเอานะครับ หวังว่าโอเค ตรงนี้ได้ Dark นะครับ ก็เดี๋ยวรอเล่นพร้อมเพื่อนนะ เพื่อนเราตอนนี้ตายไปแล้วสองคนนะครับ คือในช่วง late game เนี่ย ตัวของ Keera เนี่ยแอบเล่นยากนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกอีลินพวกอ่า mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีของเนี่ย ตัวมันจะเข้าไปล้วงยากนะ ตรงกลางเล่นได้นะเพื่อน มีใครอยู่หรือเปล่า อุ้ย แล้วมียีน่าตรงนี้ไง สวยแล้ว โอเค เริ่มตายกันรัวๆนะครับตอนนี้ อุ้ย สวย ทีเดียว ไม่ตายเหรอ โอ้โห แล้วโดนแช่ เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ โอเค ตายรัวๆครับอย่างนี้ ต้นเกมมาอย่างดีนะครับ เลทเกมคือแบบตายมั่วจัดนะ สำหรับตัวผมนะ เกี่ยวได้ ปึ๊บ ไม่ตายหรอเพื่อน ค่อยๆเล่นนะครับ โอเค ได้ตีมี่มาหนึ่งตัว แล้ว ปึ๊บ โอ้โห ไม่ตายหรอ เสียดาร์กด้วยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตายสองตัวนะครับ มาเพื่อน ปึ๊บ มาดิครับ เรียบร้อย ได้มาสี่ตัวนะครับ แต่ว่าเราเสียดาร์กกันดิ ตรงนี้เราอาจจะต้องแบบทำ wave ก่อนนะครับ เนื่องจากแบบ แวนการ์ดเนี่ยค่อนข้างจะตีแรงนะ ขี้โกงมากนะครับ หามุมดักอยู่นะ โอเคได้ buff แดงนะครับ เล่นได้นะเพื่อน พยายามวิ่งในหินนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคีร่านะครับ ยิ่งถ้ามากับดอเรียเนี่ย ulti ได้รัวๆนะครับ วิ่งแบบไม่ต้องเกรงกลัวนะ วิ่งในหินก็คือแบบ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจ่ายซีซีเราไม่ได้นะครับ แล้วเพื่อนไปเก็บอ่าทางด้านตัวนาคอสมาได้นะครับตรงนี้ เพื่อนสนใจปิดยีน่าหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวจริงนะครับตัวนี้ แล้วเขาเรียกเพื่อนเนี่ย ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ดึงมาก่อนนะครับ แต่ว่าอันติเรามานะ เพื่อนเรามาแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ เล่นได้นะ ยังไง โอ้โห โดนโยกหลอก มีอีกรอบครับ skill ฮึบ เกี่ยวได้ เรียบร้อย มาดิ โอเค ตายสามตัว จบเลยไหมเพื่อน ตอนนี้คือแบบเกมยื้อจัดนะครับ น่าจะจบได้หรือเปล่า เวฟไม่ดันนะดิ น่าจะฝืนจบหรือเปล่าครับ ช็อตนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนทำเวฟกลางมานะครับ อันติมาแล้ว ฮึบ เกี่ยวได้ ทำไมมันถึกจังอะ อุ้ย เตี๋ยวเซียนโคตรถึกนะ ทุกคนเมื่อกี้ ตรงนี้แล้วเวฟตายหมดเลย แล้วจะขึ้นบ้านยังไงเนี่ย โอ้โห โอเคได้อยู่ จบได้ไหมเพื่อน ผมว่าไม่น่าได้นะ เดี๋ยวเราถอยดีกว่านะครับ ตรงนี้เลือดไม่พร้อมด้วยนะ ถ้าเกิดเราฝืนไปเนี่ยอาจจะ ตุยกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย Dark สิบห้ากำลังจะเกิดนะ ถ้าตายช่วง Dark สิบห้าเนี่ย เรียบร้อยเลย โดนสวนทีเดียวเรียบร้อยครับ ตรงนี้เรา หาจังหวะเล่นอยู่นะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่าง
พยายามมุดพุ่มนะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องโฟกัสอ่าทางด้านตัวของอ่า ตัวบางๆนะครับ อย่างเช่นพวกอ่าอีลิน แล้วก็เตียวเซียนนะ ฝั่งตรงข้ามยกขยงกันมาหมดเลย ทำไมเขาเรียกอันติตรงนั้นวะน่ะ ต้องเอา dark นะเพื่อน นาคอสทีเดียว โอเค เพื่อนเขาแบบเดินรับเยอะจัดนะครับ ค่อยๆเล่นนะเพื่อน เฮ้ย โอเค ได้ยีน่านะครับ เล่นต่อได้นะ มาดิ ฮึบ ได้สองตัว ยังไง แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นช็อตนี้ ตัวที่สาม คอสคิวหรือเปล่า โอ้โห แต่เลือดไม่พร้อมมาดิ เอาไหมเพื่อน มาแล้ว ฮึบ โอเค โอ้โห ไม่ได้คอสคิวหรอ โอเค สวยครับ ช็อตนี้ น่าจะจบไปเลยนะ คือแบบ ถือว่าเล่นสวยนะ เพลนี้ ไม่กลับแล้วเพื่อน ตีบ้านเลย ตี โอเค จี จี ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่นตัวของคีร่านะ เกมนี้เรามีดอเรียด้วยนะครับ ถือว่า คอมโบคอมจอยกันได้ดีนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ